พี่เดือนของเรา เป็นลูกชายคนแรก ของแม่แป้งนะคะ พี่เดือน โอ้โหทำได้เหมือนอ้วนค่ะ พี่เดือนเราก็เก่งนะคะ ยกสองขาได้เหมือนพี่เหมือน สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นแก้วของหมูหมูดาวค่ะ มีสองแบบสองลายนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ที่เพจ พลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราดาวเคียงเดือน Family นะคะ วันนี้ได้เวลาพาพี่เดือนออก ออกนอกโรงช้างแล้วนะคะ ไปผูกข้างนอกนะคะ วันนี้ พี่เดือนของเรา โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ สูงกว่าพ่อเลินแล้วค่ะนี่ พี่เดือนของเรา เออ อายุสิบปีแล้วนะคะ พี่เดือนของเรา เป็นลูกชายคนแรก ของแม่แป้งนะคะ พี่เดือน โอ้โหทำได้เหมือนอ้วนค่ะ พี่เดือนเราก็เก่งนะคะ ยกสองขาได้เหมือนพี่เหมือนน้องดาวเลยค่ะ นี่คือ อยู่ข้างหลังค่ะ ไม่กล้าอยู่ข้างหน้า กลัวพี่เดือน พี่เดือนตัวโตแล้วเราก็เลยกลัว เดี๋ยว ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ไปแล้วค่ะ เราก็มาดู คุณแม่ยังสาวของเรานะคะ นี่คือเป็นบริเวณที่เรา ผูก ลูกช้างเราเมื่อคืนนะคะ นี่ เราก็จะพากันทำความสะอาดในยามเช้านะคะ นะคะแม่แป้งก็ต้องผูกตรงที่พี่เดือนเคยผูกนะคะ พี่เดือนก็มาผูกใกล้ๆหมูดาว เพราะว่า แม่แป้ง มาอยู่ใกล้หมูดาวไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพากันร้องทั้งคืนนะคะ เมื่อวานก็ร้องค่ะ ร้อง มีช้างตัวอื่นร้อง แล้วแม่แป้งนึกว่าลูกตัวเองนะคะ ร้องใหญ่เลยค่ะทีนี้ ยามเช้าๆยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็จะรกนิดนึง เพราะว่าเขากินทั้งคืนค่ะ ดูของอ้วนค่ะ กินยังกับช้างโตเลยค่ะเนี่ย ดูอ้วนเราค่ะ กินยังกับช้างโตเลย นะครับ เดี๋ยวหนูก็ได้ออกข้างนอกแล้วครับเดี๋ยวคุณพ่อผูกพี่เดือนเสร็จนะครับ เมื่อคืนหนูจะหลุดไปเล่นสาวเหรอลูกฮะ เมื่อคืนหนูจะไปเที่ยวหาสาวใช่ไหม โอ้โหเอ้ยอ่ะ พี่หลงจะเห่าทำไมลูก วิ่งเข้าวิ่งออกคอก เอาน้องดาวผูกตรงที่ตอไม้นะคะวันนี้น้องดาวจะโชว์ยีลา หัดนั่งตอไม้ก่อนค่ะวันนี้ ก่อนที่จะมานั่งท่อนะคะ ต้องไปฝึกนั่งตอไม้ก่อน ลืมนะครับไม่ได้ไม่ได้นั่งนานแล้วครับตอไม้
แม่แป้งผมน้อง
แม่แป้งเราก็ผูกข้างนอกเหมือนกันนะคะนี่ ก็อย่างว่าละค่ะทำความสะอาดบริเวณโรงช้างฆ่าเชื้อนะคะ ให้คอกช้างเรา แห้งแล้วก็ สะอาดนะคะเราก็ถึงจะเอาเข้ามาผูกตอนเย็นนะคะส่วนหมูดาวเราก็ทำความสะอาดเสร็จถ้าบริเวณคอกแห้งหรือถ้าตรงที่หมูดาวผูกแดดออกเราก็เอาย้ายเข้ามาในโรงช้างได้เลยนะคะเพราะเขาเป็นช้างเด็ก
นอนนอนลง นอนลงถอยเดิน ดาวนอนลงอาบน้ำให้นอนลงเบา ดีบ่ แต่แค่แค่นี้ นอนลง นอนลงนอนลงเดินไป นอนลงถอยดาวนอนลงนอนลงนอนดีๆอย่างอีกถอยหลักไปใส่ นอนแล้วแล้วพอฉีดน้ำให้นอนลงเก่งเลยนอนลง
ก็อาบน้ำให้หมูดาวแต่เช้าเลยนะคะ
ไม่ยอมนอนอีกนอนลง
อาบอย่างนี้ทุกวันนะคะเพื่อความสดชื่นของเขานะคะนี่
นอนลง เออนอนลง นอนลงเออ นอนลง นอนลงดีๆเดี๋ยวลงเจ็บนอนลงนี่ นอนลงดีแตกเอา นอนลงดีๆพอจะอาบน้ำให้เลยให้เก่งเลย เออ เออนอนลงดีๆเออ นอนลงดีๆ เอาหยาของลงไปนั่นละ
พออาบน้ำเสร็จตัวดำเมี่ยมเลยนะคะหมูดาว
แป้งแป้งแป้ง เป็นตัวไผ่ เออถอย นี่ลงเด็กของกินมาม่าออกกล่องเลย ถอยแป้งถอย
ทำไมลูกตามพ่อไปทำไมครับ เดี๋ยวงอนให้พี่หลงนะคะทีนี้ พี่หลงได้กิน ถ้าตอไม้เนี่ยเขาจะชอบนะคะ หมูดาว ส่วนพี่หลงเราก็เอาใหญ่แล้วค่ะ กินอย่างเดียว แต่ไม่อ้วนค่ะ สงสัยแก่แล้วมั้งคะนี่ ส่วนน้องดาวเราก็ชอบนะคะ ตอไม้ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ชอบธรรมดาค่ะ ชอบมากๆ ดูค่ะ คุณแม่ยังสาวของเรา โอ้ท่าเท่ท่าคันคุณยังเท่เลยนะอ้วน ท่าคันคุณยังหล่อเลย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคล และดาวเคียงเดือน Family นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ